ผู้ชายจะโอนเงินมาให้โทรไปถามผู้จัดการว่าเรารับเงินเขาดีไหมคะเรารับเงินเขาดีไหมคะ
เออ เออ
ถ้าเขาโอนมาเราเป็นฝ่ายขายเลยนะ แล้วถ้าผู้ชายโอนเงินมาให้แล้วเอาสลิปโชว์ไปว่า
เออ
จ้างบุ๊คโกะมากินข้าว
เออ
เราอยู่กับผู้ชายแล้วเรามีชีวิตชีวา เราอยู่กับผู้ชายแล้วมันเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่เติมมาจากปากเรามาสู่รากแก้วหนูจำไว้ทำงานเก็บเงินให้รวยดูแลตัวเอง ผู้ชายซื้อกินได้บางครั้งบางคราว ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด
มีเพื่อนเราทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด
เพราะว่า มีไม่ได้หรอกเธอ ฉันพูดตรงๆเลยฉันมีไม่ได้
อ่า
เพราะว่ารู้สึกว่าเรา เคยผ่านการมีแฟนมาแล้วอะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้น มันดีนะ แต่มันทรมานบางจุด
อืม
อย่างเช่น คือเราต้องเกรงใจเขามากๆ ถ้าเราจะไปแบบแอลเอิญผู้ชายคนไหน ซึ่งชีวิตจริงฉัน
อืม
ยอมรับ
อืม
ฉันเป็นคนคันบ้างบางเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เหมาะกับจะมีแฟน เราเหมาะกับการที่จะมีเพื่อนเป็นการ
เออ
open relationship
เออ
หรือในสไตล์ฝรั่งเรียกว่า friend with benefit เยอะ แต่เราชอบคบผู้ชายเพราะอะไรหนึ่งคือเราอยู่กับผู้ชายแล้วเรามีชีวิตชีวา
อืม
เราอยู่กับผู้ชายแล้วมันเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่เติมมาจากปากเรามาสู่รากแก้วรากฝมันหล่อเลี้ยงเราหมายความว่ามันเหมือนน้ำทิพย์ชโลมกายกับผู้ชายหล่อๆหนูมีความสุขปะ
หนูไม่เคยเลยแม่หนูทำ มาตากล้องแค่นี้
หนูสาบานเลยหนูต้อง มาจ้างหนูค่ะใครๆก็ชอบอยู่กับคนหล่อค่ะ
เออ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 
พี่ก็ชอบอยู่กับคนหล่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นปกติที่เราจะมีเพื่อนหน้าตาดี
เออเออ
เพื่อนหน้าตาหุ่นล่ำเพื่อนแซ่บๆเพราะเราอยู่แล้วเราชื่นใจ
อืมอืม
พี่นะบอกตรงๆเลยว่าพี่รู้สึกแบบ คนเราต้องการเรียกร้องสิทธิส่วนบุคคล
อืม
ต้องการความเท่าเทียม แต่เราเข้าไปเกินขอบเขตคนอื่นเขา นี่เหรอคะคำว่าขอบเขตหรือความเท่าเทียม
ต้อง
ดังนั้นไม่ต้องไปว่าใครลูกหนูจำไว้ทำงานเก็บเงินให้รวยดูแลตัวเอง ผู้ชายซื้อกินได้บางครั้งบางคราว
แต่ไม่ซื้อตลอด
ฮะเงินเท่านั้นที่มัน knock everything ที่ฉันซื้อเพราะอะไรซื้อให้ผู้จัดการ
อ่าแค่นั้นเลย
หนูฉ่ำขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อ ไปปรึกษาผู้จัดการ
เออ ว่า
ผู้ชายจะโอนเงินมาให้โทรไปถามผู้จัดการว่าเรารับเงินเขาดีไหมคะเรารับเงินเขาดีไหมคะ
เออ เออ
ผู้จัดการตอบบอกว่าปกติเราเป็นฝ่ายซื้อนะบุ๊คโกะ
เออ
ถ้าเขาโอนมาเราเป็นฝ่ายขายเลยนะ แล้วถ้าผู้ชายโอนเงินมาให้แล้วเอาสลิปโชว์ไปว่า
เออ
จ้างบุ๊คโกะมากินข้าว
เออเออ
อับอายซื้อมาทั้งชีวิตวันหนึ่งได้เงินบ้าหรือเปล่า
เออ เออ
ไม่มี เคยกลับมาแบบ นั่งน้อยใจตัวเอง ถามว่ามีไหมจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วบ้าจ้างเราเป็นคนนะ บางทีเราไปอ่านคอมเมนต์บางคนที่เขาแบบ ไม่เข้าใจเรามาพูดถึงเราไม่ดี หรือก็คนที่เรารัก แล้วพูดถึงเราไม่ดี เรารู้สึกว่าแบบเราเสียความรู้สึกแต่ว่าอย่างที่พี่บอกว่าพี่ก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบแสดงความอ่อนแอใครเห็นก็กลับมาร้องไห้แต่พอร้องไห้แป๊บเดียวเราก็จะบอกตัวเองว่าฉันเคยลำบากกว่านี้ ทุกคนพี่เคยจนมากๆเลยอ่ะพี่เคยมีเงินติดตัวในบ้านทั้งบ้านเลยแค่30 บาท
ฮะ
แม่ต้องซื้อรถตั๋วรถเมล์รายวันอ่ะไปเยี่ยมพ่อที่ป่วยอยู่โรงพยาบาลรามาสมัยก่อน ต้องเอาโครงไก่จากร้านตลาดนัดตรงข้ามที่เขาให้มาฟรีๆต้มกับผักข้างร้านที่เขาให้มากินอันนี้เคยพูดหลายครั้งแล้วแต่สิ่งเหล่านั้นนะคือความจนที่มาสอนว่าไม่มีอะไรหนักกว่านี้อีกแล้วพี่ถึงบอกว่า มันเป็นตุ๊ดด้วยเราจะถูกกดดันด้วยว่าโอ้โหในสมัยก่อนมันการเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็น LGBT มันไม่ได้เรายอมรับด้วยพี่จะมีคติประจำใจว่าเป็นตุ๊ดต้องอดทนเพราะความจนมันน่ากลัวพี่จะไม่กลับให้ที่บ้านอ่ะไปจนแบบเดิมอีกแล้วพี่ตั้งปณิธานตัวเองว่าวันนี้พี่เดินทางมาถึงเส้นตรงนี้พี่กลับไปบอกพ่อกับแม่พ่อไม่อยู่แล้วเพราะพ่อเสียตั้งแต่ม.6 แต่พี่กลับไปบอกแม่ เรายังรู้สึกเลยว่าเราเกินความฝันมากๆเลยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยว่าต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยเป็นส่วนช่วยทำผลักดันนะทำให้บุ๊คโกะเนี่ยมีแรงทำงานต่อไป